สวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมคลิปนี้ เดือนตุลาคมแล้วเราจะพาไปชมเจ้า Burle Marx ครับผม ซึ่งตอนนี้ราคาก็ทรงๆนะครับผม มีที่แต่ที่รู้ไม่ลงแน่นอนครับ เป็นไม้ที่ คนรักต้นไม้มือใหม่ เพาะแล้วก็ทำจำนวนได้ง่ายครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ตายยากอีกชนิดหนึ่งครับ สำหรับใครที่เข้ามาวงการใหม่ก็แนะนำให้ปลูกเลยครับ เจ้า Burle Marx ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับว่า ต้นที่บ้านจะสวยขนาดไหนครับผม เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับดูครับ อันนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ Burle Marx เขาว่าแบบนี้เป็น compact นะครับผมนี่ครับ แต่จริงเวลาต้นใหญ่ๆเวลามันโตเบอร์ไอ้ compact นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นแบบนั้นนะครับ ใบใหญ่แบบนั้นคือเก่านะครับผมนี่ครับ นี่ด่างขาวนะครับนี่ครับ จริงแต่ด่างขาวยังไม่ชัดนะครับ กอนี่ก็เป็นกอที่สวยอีกกอหนึ่งครับ เป็นไม้ที่ทำจำนวนได้ง่ายนะครับผมนี่ครับ นี่ก็อีกกอนึงกอเล็กอยู่เลยครับ นี่ครับกอนี้ใบใหญ่มากครับผมนี่ ใบช้ำน้ำครับนี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม้ด่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัดทิ้งก็ได้หรือจะปล่อยไว้ก็ได้ครับนี่ครับโอ้โหโดนฝนไปครับ โดนฝนไปสวยมากครับ Burle Marx ครับผม นี่ครับกอนี้ก็สวยครับนี่ครับ กอนี้ก็ใหญ่พอสมควรครับกอนี้ก็ตกประมาณหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นได้น่าจะสองหมื่นครับกอนี้ กอนี้ไว้สักพักก็ได้แยกได้หลายกอเลยครับดูครับ ดูนะครับผมนี่ครับกอใหญ่มากครับ นู่นครับผมเดี๋ยวพาไปดูด่างขาวครับกอนี้ก็สวยอีกกอนะครับ ตอนนี้ขยายพันธุ์ดูผมตัดครับดูครับ ผมตัดขยายพันธุ์สกุลเลยครับผมนี่ครับ นี่เราก็ตัดขยายพันธุ์สกุลเลยครับ นี่ครับกอนี้ก็สวยกอนะครับนี่ครับอันนี้ด่างขาวนะครับด่างขาวจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าทำทั้งกอเป็นด่างขาวก็จะทำยากนิดนึงครับ นี่ครับนี่เริ่มสะสมมาแล้วเปิดหมาก เดี๋ยวสักพักก็ขยายพันธุ์ได้ครับเป็นไม้ ด่างที่ขยายพันธุ์ง่ายนี่ครับ ผลตัดแยกกอไปครับ วัตถุการปลูกที่ผมใช้เป็นกาบมะพร้าวสับล้วนนะครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยอกโมโคส สองเดือนผมจะใส่ครั้งนึงหรือหรือถ้ามันละลายหมดแล้วผมก็จะใส่ครับ วัตถุการปลูกผมใช้กาบมะพร้าวสับล้วนครับการดูแลใช้สแลนห้าสิบชั้นเดียวครับ โดนแดดเยอะก็จะโตไวหน่อยครับนี่ครับ นี่ สวยเมื่อเราตัดแล้วเนี่ยเราก็เอาไปอบครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู การอบก็ใช้การใช้กาบมะพร้าวสับล้วนเบอร์เล็กนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะอบประมาณสิบวันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมก็จะอบไว้ประมาณสิบวันแล้วก็ค่อยเอาออกมาจากตู้ครับผมใช้กาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวอบไว้ก็ได้ครับ นี่ครับหลอดใหม่แทงมาแล้วครับ ปลูกง่ายครับเบือนมาก ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ ในตู้จะมีโอกีนะครับ ที่อบไว้บอนสีอสงไขยครับ แล้วก็มีบอนดำด่างนะครับ ช่วงนี้ราคาขึ้นมาพอสมควรครับผม นั่นครับผม Burle Marx อบไว้เหมือนกันครับ แล้วก็สมมติเราแยกกอมาแล้วก็เอามาอบไว้ประมาณสักสิบวันเพื่อให้รากมันเดินครับ ที่จริงไม่อบก็ได้นะครับ แต่มันก็จะรากมันก็จะออกช้าครับ เนี่ยครับวิธีการขยายพันธุ์นะครับ เราก็จะจะตัดเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เนี่ยที่จริงเนี่ยตัดเวลาขยายพันธุ์เนี่ยเราตัดใต้รากมันนี่นะ นี่นะตัดใต้รากมันนี่นะ ตัดใต้รากเห็นไหมอันนี้รากนะ ตัดใต้รากปุ๊บ แล้วก็ไป อบในกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ประมาณสิบวัน แล้วก็เอาออกมาจากตู้ได้ แล้วก็ได้จำนวนอีกหนึ่งต้นแล้วครับผม วิธีการขยายพันธุ์ Burle Marx ง่ายมากครับผมไม่มี นี่ครับผมคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจช่อง TONI SKILL ไว้ด้วยครับ แล้วก็มาอัปเดต Burle Marx ที่บ้านครับ หลังจากที่เรา ขายไปหลาย กอมากครับผมและนี่คือกอที่เหลืออยู่ครับ กราบสวัสดีครับ